ข้างล่างยึดได้ตัวเดียวนะครับยึดได้แต่ตัวไหนนะยึดตัวนี้ไม่ได้นะขามันบิดไม่ถึงตัวนี้คลายก่อนเมื่อกี้ผมก็ดันไปไขมันซะแน่นเลย คลายตรงนี้ก่อนเพื่อให้มันขยับได้เดี๋ยวเราจะเร่งกวดจากตรงนี้นะครับแล้วก็ค่อยๆทยอยกวดเข้าไปนะเป็นไงบอกแล้วทุกอย่างครั้งแรกนะครับมันจะเป็นอย่างนี้แหละตกลงแล้วมันใส่ฝาไม่ได้มันจะต้องมันจะต้องเลาะลอดรูนะเดี๋ยวเราจะถอดอันนี้ออกมาก่อนแล้วเราเอาไอตัวไอแผงนั้นใส่เข้าไปก่อนแล้วเราถึงจะใส่ขาเหล็กอันนี้เข้าไปนะเดี๋ยวลองถอดน็อตตัวเดียวแล้วขยับดูน่าจะได้อยู่ สวัสดีครับช่างนัทนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรดนะวันนี้เราอยู่กับ Honda Jazz ge นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเนี้ยศัพท์เขาจะเรียก Jazz ตัวน้ำท่วมนะ นี่ มันเป็น Jazz ญี่ปุ่น ช่วงนั้นที่ว่าน้ำท่วมปีอะไรอ่ะ รถมันผลิตไม่ทันนะครับเขานำเข้ามานะดูจากไฟหน้าเห็นไหมไฟหน้ามันจะเป็นซีนอน อ่ะเดี๋ยวเราจะใส่ค้ำโช๊คกันนะครับ ก่อนใส่เนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องถอดไอ้นี่ออกก่อน ที่ปัดน้ำฝนนะเบอร์สิบสี่นะเดี๋ยวถอดแล้วเดี๋ยวดึงออกก่อน นี่ครับ น็อตเบอร์สิบสี่นะ ถอดไปปัดน้ำฝนออกก่อน วิธีถอดนะครับไขน็อตออกนะยกขึ้น แล้วก็ขยับนิดนึงมันก็จะหลุดล็อกออกมาเลย อันนี้ก็เหมือนกันครับ บางทีอ่ะมันอยู่ในฟันมันอ่ะมันแข็งๆอ่ะมันก็จะเอาออกยากนิดนึง อ่ะเดี๋ยวเราจะ ถอดแผงชุดนี้ออกนะครับไม่งั้นมันจะใส่ไม่ได้นะมันอม มันมีกิ๊บข้างล่างนะครับเดี๋ยวเราไล่ถอดกิ๊บกันก่อน นี่มีตรงนี้ตัวหนึ่งนะแล้วก็ตรงนี้เป็นกิ๊บไข นะกิ๊บสองตัว ยางอันนี้ระวังแกะได้ไหม อ่ะ ถอดยางนิดนึงนะครับเดี๋ยวให้มันขึ้นไปกับชิ้นนี้นะอันนี้ก็สองตัวเหมือนกันนี่งัดเอา นะ อ่ะเราถอดกิ๊บออกแล้วนะเรายกเราเราดึงอย่างนี้มันจะมีมันจะมีกิ๊บข้างล่างเรายกอย่างนี้ได้เลยนะครับ นี่นะ จะมีกิ๊บกิ๊บแทงอยู่ข้างล่าง
แต่แม่งขับดี body มันกับเครื่องมันเนี่ย พอดีมาก
นี่ครับ
แม่งพอดีมาก มาสาม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ติดอะไรวะติดท่อน้ำ
ไม่รู้อ่ะดูดูดู
อืม มันจะมีสายสายยางอยู่ข้างในนะครับถอดสายยางออกก่อนนะ
โอเค
ฮึบ ได้ท่าละ
นะ ไม่ใช่เหรอ
ตกลงตกลงใส่ตรงนี้นะไขน็อตตรงนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ยึดตรงนี้ตัวหนึ่ง อันนู้นก็ตรงนู้นค้ำมันหนีออกมาข้างหน้านะครับแล้วเขาจะมีขาอยู่เดี๋ยวเราว่ากัน อันนี้ไขน็อตตรงนี้ไปแล้วนะครับตัวหนึ่งนะอันนี้น็อตเดิมเขานะ ถอดถอดตัวค้ำออกนะครับมันจะได้ขยับได้นะแล้วก็ไขน็อตตรงนี้ตัวหนึ่งส่วนอันเนี้ยต้องร้อยน็อตนะครับ ผมว่าไปเตรียมน็อตมาแล้ว เดี๋ยวจะร้อยจากข้างล่างขึ้นอันนี้มีเอาฝั่งที่เป็นปากตาอย่างเงี้ย ถ้ากลัวมันเกินนะ
เทปพัน
เอาเทปพันไว้ นี่ เทปปิดหัวไว้
เฮ้ยทำไมรอบไฟฟ้าข้างหลังมันกดไม่ลง
ใส่แหวนเข้าไปก่อน ใส่ยากนิดนึงอันนี้ อ่ะใส่แหวนเข้าไปเสร็จแล้วก็เอาตัวเมียใส่เข้าไปครับ แล้วดัน แล้วก็น็อตไขครับ โอเคดึงประแจออกได้แล้ว ทีนี้เราก็ไขน็อตยึดให้แน่นครับ ลมแรงลมเข้าไม้แน่เลยวะ เดี๋ยวไปเอาขนหมามาใส่กัน ฮอตชูเรียกฮอตชู อืมเรียบร้อย ทีนี้เหลืออันล่าง จะให้ดูงี้ จะมีอันนี้นะครับสองรูอยู่ข้างล่างนะครับรูนี้อยู่ข้างบน รูนี้มันจะร้อยกับรูอันนี้ เห็นไหมส่วนไอ้สองรูเนี่ยมันจะไปร้อยอยู่ข้างล่างนู้นเอามือล้วงซูมเข้ามานะครับเดี๋ยวเราใส่หลวมๆกันก่อนนะ ใส่แล้วนะ อันนี้ตัวหนึ่งข้างล่างยึดได้ตัวเดียวนะครับยึดได้ตัวตัวไหนนะยึดตัวนี้ไม่ได้นะขามันบิดไม่ถึงตัวนี้คลายก่อนเมื่อกี้ผมก็ดันไปไขมันซะแน่นเลย คลายตรงนี้ก่อนเพื่อให้มันขยับได้เดี๋ยวเราจะเร่งกวดจากตรงนี้นะครับแล้วก็ค่อยๆทยอยกวดเข้าไปนะ ยึดแล้วนะได้หน้าตาแบบนี้นะเห็นไหมเข้าน็อตตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ข้างล่างได้ข้างละตัว ไอ้น็อตตัวเนี้ยเอาสอยเข้ามานะครับอย่าให้ปลายมันไปข้างในมันไปโดนล้อนะ เอออ่ะเดี๋ยวผมทำความสะอาดให้พี่หน่อยนานๆมันจะแกะมาที เฮ้อเฮ้อ
ป่าใช่ไหม
ไม่ปาด ต้องร้อยเข้าไป
เอาว่าไง
นี่มันจะค่อมอยู่นี้ต้องถอดน็อตตัวนี้ออกก่อน แล้วมันค่อมตรงนี้เข้าไป ก็นั่นน่ะมันทำมันทำหลบมาแล้วเห็นไหม
เหรอ
เราถอดเหล็กข้างหลังออกก่อนแล้วมันจะค่อมเข้าไปข้างใน เห็นป่ะเนี่ยมันจะค่อมอยู่ตรงเนี้ย ชิ้นนี้มันจะค่อมมันนี้ออกมา
อย่างนี้ไม่ได้เหรอเข้าไปอย่างนี้ไม่ได้เหรอ
ฮะ
เข้าไปอย่างนี้ไม่ได้
ก็ติดเหล็กข้างหลังไง
เนี่ย
ก็มันติดเหล็กข้างหลังอ่ะ เป็นไงบอกแล้วทุกอย่างครั้งแรกนะครับมันจะเป็นอย่างนี้แหละตกลงแล้วมันใส่ฝาไม่ได้มันจะต้องมันจะต้องล้อลอดรูนะเดี๋ยวเราจะถอดอันนี้ออกมาก่อนแล้วเราเอาไอตัวไอแผงนั้นใส่เข้าไปก่อนแล้วเราถึงจะใส่ขาเหล็กอันนี้เข้าไปนะเดี๋ยวลองถอดน็อตตัวเดียวแล้วขยับดูน่าจะได้อยู่ อ่าตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ ปิดฝากระโปรงครับแล้วก็เอาไปปัดน้ำฝนใส่คืนนะที่ตอนใส่เนี่ยวุ่นวายนิดนึงไม่เหมือนตอนถอดตอนถอดถอดง่ายอยู่ นี่นะครับ นี่นะเอาตัวเมีย นี่นะ งอก่อนนะแล้วค่อยใส่ลงไปนะ นะพอใส่ลงไปเสร็จอย่าเพิ่งเอาลงนะเอาน็อตล็อกไว้ก่อนนิดนึง แล้วก็พับมันลงก่อน เห็นไหมสูงไป คลายออกครับ ที่ต้องล็อกที่ต้องล็อกน็อตก่อนเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราไม่ล็อกไว้อะพอพับลงไปปุ๊บมันก็จะดีดหนีขึ้นมาเนี่ยครับรอยเดิมอยู่นี่ใช่ไหม ยกแล้วก็เล็งน็อตลงไปเลยครับ อ่ะดูสิอ่ะร่องเดิมโอเคไอ้ข้างนี้ก็เหมือนกัน จริงๆแล้วตอนถอดนะถ้าจะให้มันชัวร์นะมันจะมีปากกาแต้มนะแต่ผมไม่ได้แต้มไว้มันมองไม่เห็น มันจะมีเป็นฟันๆมันอะ ระยะมันอะ อ่าโอเคเอาจุกปิดครับเรียบร้อย
สตาร์ทลองปัดน้ำฝนหน่อย
โอเคน้ำออกปกตินะครับเพราะเมื่อกี้เราถอดสายยางออกนะ ที่ปัดน้ำฝนตีปกติเรียบร้อยอ่ะผมให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะเสร็จแล้ว ประมาณนี้ครับ Jazz ge นะ